สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเปาวุ้นจิน
สวัสดีครับน้องเปาบุญจินครับสวัสดี
สวัสดีค่ะน้องเปาบุญ
น้อง
ครับ
จินค่ะ
อุ้ยปาตุปาตุคำเอวท่าทางคือตัวนี้อยู่ปอใดครับน้องเปาวุ้นจิน
ข้อหนึ่งครับ
ปอหนึ่ง
ครับ
โอ้ยปอหนึ่งครับท่านผู้ชมปอหนึ่งเพิ่นอยากบอกเลขว่าสั่นครับท่านผู้ชมเนาะอยากบอกเลขลอตเตอรี่ว่าสั่นเอาเลขมาได้ใส่ครับ
อืม
เอาเลข
ฮะฝันบ่
แต่ในหัวครับ
ฮะเลขในหัว
อืม
ฝันคิดเอาครับ
คิดเอามาเลย
ครับ
มาแลนขึ้นมาในหัวบ่ป้าโถมีไผมาบอกบ่
บ่ครับ
บ่เคยบอกพ่อบอกแม่ถือบ่ครับ
บ่เคยครับ
บ่เคยบอก
ครับ
กำลังสิมาบอกนี่ละแม่นบ่ครับ
ครับ
เอามันแลนขึ้นมาตัวใดในหัวสมอง
นี่
หืม
ไม่
มันอยู่ในหันตัวใดล่ะเลขตัวใดครับ
เลขแปดครับ
แปด
แปดสองตัวครับ
แปดสองตัว
อืม
ครับ
แปดแปดครับ เอฟ ซี เนาะแปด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 อืมนี่ล่ะ เห็นสองคนล่ะครับที่มาแนวนี่เนาะครับเนาะเพราะว่าน้องตองเนาะครับสาวหนิงครับต้องมีสามดาวบ่าวทองพูน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
น้องตองกับเลขเลียนในหัวขึ้นมากกับแม่นได้นี่อันนี้เปาวุ้นจินที่บ่ครับ
ครับ
ชื่อน้องเปาวุ้นจิน
น้องเปาปนจินฝันอยู่บ่คะ
ฝันอยู่ครับ
ฝันแนวไหนเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝัน
ฝันก็ได้ไปยามเบ็ดกับอีพ่ออยู่
อืม
พยายามเบ็ดกับอีพอ
ครับ
ได้ปลาบ่ครับ
ได้
ได้ปลาจักโตครับผม
แปดครับ
สิบแปด
ได้ปลาสิบแปดโต
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ ได้ปลาสิบแปดโตครับ เอฟ ซี เนาะเลขแลนขึ้นมาในหัวสมองนั่นเป็นแปดแปด
ครับ
ครับผม บาทนี้เลขสามตัวล่ะครับหูบ่
ครับ
หูอยู่บ่
อืม
ครับผม ตัวไหนเลขสามตัวเอา
หนึ่ง สอง สาม
ฮะยังกว่าครับ
หนึ่ง สอง สามครับ
เสียงดังเสียงดังๆนะครับ
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ครับ
ครับผม เอฟ ซี เนาะน้องเปาหนึ่งสองสามเป็นคลิปแรกที่เอามาฝาก เอฟ ซี ครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเอาสาวหนิงสิถามหยังเบาทองพูนทองมีสามดาวครับถามน้องสอน้องเพิ่นนะน้องมาใหม่ได้นี่ครับนี่
อืมกำลังคลิปแรกเนาะครับเนาะ
คลิปแรกได้นี่
บักลาฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดกับอีพ่อบ่
ครับ
อืม
อืม
พ่อนั่นอายุจักปีคือจะบ่ฮู้ดอก
ครับ
<laughs> เนาะครับ เอฟซี
บักลาเคยฝันจั่งซี้อยู่บ่
เป็นหนึ่งครับ
เคยฝันอยู่ครับ
เคยฝันอยู่ครับ
ฝัน
อืม
อืมเป็น
น้องเปาผลจินคะเลขมันแลนขึ้นมานี่ เห็นอยู่นี่อยู่ในสมองเลยบ่คะ
ครับ
อ๋อ
มันก็สิแวบขึ้นมาในหัวเฮานี่ละเป็นตัวเลขครับ
บ่มีไผมาบอกเลยแม่นบ่
เนาะ อืม
ครับ
มันมาเองมันเลยแม่นบ่เลขนี่
อืม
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 ขึ้นมา คิดแล่นขึ้นมาในหัวเลย
ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์บ่บักหล่า
ถืออยู่ครับ
อืม
ถูกอยู่ครับอืม
<laughs> ครับอุ้ยเดี๋ยวคันตาถูกนี่บ่ยากเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับทีมงานสิซื้อขนมให้กิน
อืม ครับ
สอน้องหลายไห้ซะนี่
อืม
<laughs> สอหลายไห้เด้เนาะ เอฟ ซี เนาะ
อยากอยู่บ่ขนม
อยากเอาแต่เงินร้อยหนึ่งครับ
อยาก โอ
ฮะ
อยากเอาแต่เงิน
้
โอ้อยากได้เงิน
อยากได้แต่เงิน
บ่อยากว่าอยากกินขนม
เอ้ยบ่ยากบ่ยากคันถ้าคันถ้าบอกเลขถูกนี่แฮ่งสิได้หลายเนาะครับ เอฟ ซี โอเคครับผมให้น้องเปาไปพักผ่อนเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับทีมงานนี่มีขนมมาฝากนำครับเนาะ
ครับ
ครับผมครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขในแคปหน้าจอครับขอบคุณครับน้องเปาวุ้นจิ้นครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะน้องเปา
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
น้องเปา
ครับผม
น้องเปาครับขอบคุณครับ
บุญจิ้นค่ะ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องเปาค่ะน้องเปานี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปใส่เบ็ดแล้วก็ไปยามเบ็ดกับพ่อเพิ่นเนาะค่ะแล้วน้องเปาก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านก็คือหนึ่งแปด หนึ่งแปดค่ะเป็นเลขที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลาสิบแปดโตเนาะค่ะค่ะแล้วก็เลขที่แล่นขึ้นเทิงหัวสมองของเพิ่นเนาะค่ะเป็นเลขที่น้องเปาบอกค่ะแปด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 ค่ะแล้วก็หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเป็นเลขสามโตเนาะค่ะที่แล่นขึ้นเทิงหัวเพิ่นเพิ่นว่าค่ะที่น้องเปาบอกมาเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องเปาค่ะในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะก็วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะอย่าลืมว่าหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็แปดกับสามเป็นตัวเดียวกันค่ะแปดกับสามเป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้เนาะค่ะค่ะก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดกับหมุนนำกันไว้เนาะค่ะกันพลาดค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องเปาค่ะที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะวิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะแนวทางของเพิ่นแนวทางของเด็กน้อยเนาะค่ะอาจสิมีผีบงปากหรือเจ้าที่เจ้าทางบงปากให้เว้าตัวเลขออกมาก็ได้ค่ะเพราะว่าน้องเปาก็เปรียบเสมือนเด็กน้อยเนาะค่ะเปรียบเสมือนผ้าขาวบริสุทธิ์เนาะค่ะที่ปราศจากสิ่งสกปรกค่ะท่านผู้ชมส่วนมากถ้าเด็กน้อยจังสีสิบอกเลขแม่นค่ะนี่ก็เป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะคลิปแรกแหกหมานกับโบเน่ค่ะอาจสิมาของเพิ่นก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวหนิงมาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะ วิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ